เปรียบเทียบอุปกรณ์ตัดผมธรรมดาแบบนี้กับอุปกรณ์ตัดผมในร้านตัดผมต่างกันเยอะไหมไปดูกัน อย่างแรกความแรงแบตเตอเลี่ยนตัวธรรมดา ตัวที่ใช้ในร้าน อย่างที่สองความคมของฟันตัวธรรมดา ตัดได้แต่ขาดช้า แล้วตัวที่ร้านต่างกันยังไงล่ะ แน่นอนคมกว่า ตัดรอบเดียวเอาอยู่เลย ต้องบอกก่อน สอง ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งคู่ แต่ได้ใช้ของแพง ช่างจะทำงานไวขึ้น และลูกค้าไม่ต้องรอนาน ต่อด้วยกรรไกรกรรไกรหลักสิบตัดได้ไหมตัดได้ แต่มันจะกินผม ส่วนกรรไกรแบบนี้มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันหลักแสน ตัดง่ายเชบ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 ขาดเลย หรือจะใช้ซอยก็ใช้ฟันปลาตัดละเอียดมากขึ้น ผมมี volume มากขึ้น ต่อกันด้วยหวีหวีแบบธรรมดาหักง่าย หวีแล้วติด ไม่ทนร้อน หวีที่ใช้ในร้าน เหนียว ทนร้อน หวีง่าย ลื่น เพิ่มเติมแบตเตอรี่เล็ก ไว้เก็บขอบ เก็บมุมทำให้ทรงผมคมขึ้น ต้องบอกก่อนว่ายี่ห้ออะไรก็ใช้ได้หมด แต่เราใช้ยี่ห้อที่ดีที่สุด เพื่อให้ผลงานออกมาดี และลูกค้าไม่ต้องรอนาน เรียบร้อยจอมพลบาร์เบอร์ลาดพร้าว ยี่สิบ ตัดตามสั่งได้ทุกทรง ตัดผมทักมาจองก่อนได้เลย